สวัสดีค่ะลูกค้า ช่วยซื้อสินค้าร้านเราหน่อยเถอะค่ะ ไม่ซื้อเหรอคะ ซื้อหน่อยเถอะค่ะพี่ หนูไหว้แล้วค่ะ ช่วยซื้อหน่อยนะคะ ไม่งั้นหนูแย่แน่ๆเลยค่ะ ลองถามใจตัวคุณเองนะคะ ว่าต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้หรืออย่างไร เพราะคลิปนี้จะบอกให้ค่ะว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า ใช่แล้วค่ะ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะ สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวว่าให้เริ่มจากสิ่งที่ใช่สำหรับลูกค้านะคะ และความสำเร็จจะมาหาเราเอง ไม่ใช่เริ่มจากเทคโนโลยีแต่อย่างใด แจ็คหม่ายังเคยบอกว่าลูกค้าคือเบอร์หนึ่ง พนักงานคือเบอร์สอง และเบอร์สาม ผู้ถือหุ้นค่ะ หากลูกค้า happy พนักงานก็ happy ผู้ถือหุ้นก็ happy ไปด้วย ดังนั้นลูกค้าจึงไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นคนที่เราต้องเข้าใจและเอาอกเอาใจเขาอย่างแท้จริงค่ะอยากรู้เรื่องลูกค้าหากเป็นร้านค้าออฟไลน์แบบดั้งเดิม ก็คงใช้วิธีเดินเข้าไปหา สังเกต ทักทาย พูดคุยสอบถาม พี่ใช้สินค้านี้แล้วดีไหม ติดขัดตรงไหนหรือเปล่าคะ อยากได้อะไรคะ รู้ได้ทันทีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทั้งคนทั้งร้านขึ้นไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้ว จะทำยังไงดีนะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลังจากที่คุณเริ่มวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในการเริ่มธุรกิจแล้วนะคะ คุณคงจะมีหน้าตาสินค้าในใจหรือว่าแนวทางในใจว่าเอ๊ะเราจะขายอะไรดีนะ อีกสิ่งที่ควรกระทำนะคะ ก็คือการวิเคราะห์ลูกค้าเป้าหมายว่าคนแบบไหนกันนะ ที่สินค้าเราเนี่ยจะเข้าไปแก้ปัญหาและมีคุณค่าต่อเขามากที่สุดค่ะเช่น ต้องการขายอาหารคลีน ลูกค้าของคุณก็ควรจะเป็นกลุ่มวัยทำงานที่อยากหุ่นดี ชอบออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาทำอาหาร หรือว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานที่เตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวค่ะ คนเป็นเจ้าสาวนะคะ เขาก็จะมีความจริงจังกับการรักษารูปร่างมากกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยว กลุ่มแม่บ้าน หรือนักเรียนนักศึกษาที่มีเวลาล้นเหลือค่ะ เวลาวิเคราะห์ลูกค้านะคะ ก็ควรจะเจาะลึกลงไปให้ชัดเจนเลยค่ะ ว่าเขาเป็นยังไงใน สี่ ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งคือ who เขาเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร ทำงานอะไร รายได้เท่าไหร่ และมีรูปแบบการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ ด้านที่สองค่ะ what นะคะ ด้านนี้จะพูดถึง pain point หรือว่าปัญหาของเขาที่เราจะเข้าไปช่วยแก้ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร ด้านที่สามเรียกว่า why ค่ะ จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาซื้อสินค้าเรานะคะ อะไรนะจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเข้ามาซื้อสินค้าของเรา และอะไรนะที่เป็นตัวขัดขวางไม่ให้เขาเข้ามาซื้อสินค้าเรา สิ่งนี้เราต้องทราบนะคะ และด้านที่สี่ค่ะ how นะคะ จะเข้าถึงเขาได้อย่างไร ด้วยสื่ออะไร ด้วยวิธีการอะไร ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ หากว่าเรารู้ไลฟ์สไตล์ของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีได้ข้อมูลเหล่านี้มานะคะ จะมี สาม แนวทางหลักๆค่ะ แนวทางที่หนึ่งนะคะ ก็คือแหล่งข้อมูลฟรีที่น่าเชื่อถือค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่หยิบมือถือขึ้นมาแล้วลอง search นะคะ หาข้อมูลข่าวสารงานวิจัยต่างๆ รายงานต่างๆ จากสื่อที่น่าเชื่อถือได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติอยากรู้ว่าคนไทย Gen Z นะคะ ชอบสินค้าอะไร มีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต เป็นยังไง เข้าถึงสื่ออะไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ส่วนแนวทางที่สองนะคะจะเป็นแหล่งข้อมูลที่คุณจะต้องสมัครสมาชิกนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะเช่นบริการของ Google ค่ะแล้วก็ Facebook Line Twitter Instagram หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าไปดู Insight อย่างเช่น Facebook เนี่ยเขาจะมี Insight นะคะของ Audience หรือว่าคนที่เข้ามาไลค์เพจของคุณนะคะ Google เองก็มี Google Analytics นะคะซึ่งเป็นคนที่ดูสถิตินะคะดูพฤติกรรมลูกค้าออนไลน์นะคะในเว็บไซต์ของคุณค่ะแนวทางที่สามนะคะคืองานวิจัยนะการวิจัยหรืองานวิจัยเนี่ยง่ายๆเลยนะคะสิ่งที่นิยมใช้กันนะคะในเชิงธุรกิจก็จะมีเรื่องของ Focus Group นะคะ แล้วก็ In-depth Interview ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์นะหรือว่าเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการทำคอนเซปต์สินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็เอาไปถามลูกค้า Focus Group ทำเป็นกลุ่ม In-depth Interview ถามเดี่ยวนะคะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรสินค้าในฝันของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็เก็บข้อมูลมาสรุปนะคะเป็นผลลัพธ์ของเราที่จะเอามาใช้ในการศึกษาต่อไปค่ะ อีกวิธีนะคะก็คือการ survey หรือว่าการทำแบบสอบถามเคยไปเดินแถวห้างไหมคะแล้วก็มีน้องๆนะคะเข้ามาหาคุณบอกว่าพี่คะว่างไหมคะช่วยทำแบบสอบถามหน่อยค่ะบางคนก็มีสินค้าอาหารมาให้ชิมบางคนก็ถามแค่ความคิดเห็นนะคะสิ่งนี้เรียกว่า survey ก็คือการออกแบบแบบสอบถามอยากรู้อะไรถามเขาไปเลยค่ะแล้วก็ออกไปถามกลุ่มเป้าหมายที่มีความเกี่ยวข้องกับสินค้าของคุณนะคะวิธีสุดท้ายนะคะคุณอาจจะเก็บข้อมูลลูกค้ามาจากฝ่ายต่างๆขององค์กรก็ได้จากเซลล์หรือว่าฝ่ายขายที่ติดต่อลูกค้าเยอะๆนะคะก็อาจจะไปคุยกับเขาว่าลูกค้าเราเป็นใครมีพฤติกรรมอะไรนะคะชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าคนที่แชทคุยกับลูกค้าอยู่บ่อยๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าลูกค้าถามอะไรบ้างชอบอะไรบ้างคะหรือว่าเราอาจจะถามลูกค้ากลับไปก็ได้นะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการวิจัยได้ข้อมูลมาด้วยตัวเองค่ะ ลองศึกษาลูกค้าดูแล้วคุณก็จะเซอร์ไพรส์นะคะว่าสิ่งที่คิดว่าใช่สำหรับลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะการรู้ว่าสินค้าของเราจะขายได้ก่อนที่จะผลิตและขายจริงทั้งง่ายสะดวกและลดความเสี่ยงได้มากกว่าจริงไหมคะ